ขณะนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะได้เดินทางมาถึงสวนนวลทองจันทร์แห่งนี้
ที่สวนนวลทองจันทร์ตำบลมาบไพรอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ วันนี้เรามาร่วมต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เพื่อเดินทางมาตรวจติด
ขอสวัสดี ท่านนายกพร้อมคณะนะครับ คือผมในนาม สวนนวลทองจันทร์เมื่อก่อนเนี่ยการทำเกษตรเนี่ยคือที่เขาพูดว่าทำเกษตรแล้วยากจนทำเกษตรแล้วมีแต่หนี้เป็นหนี้ซ้ำซาก
สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีทุกท่านครับ ก็มีความยินดีอย่างมากนะครับที่ได้มาจังหวัดจันทบุรีวันนี้ก็ทราบว่าเป็นต้นฤดูของการออก ผลผลิตที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับแล้วก็ เข้าใจว่าตรงนี้ก็คือหัวมังกรเลยนะครับของพืชฤดูร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะไม่ว่าจะเป็นมังคุดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับ การผลิต ผลไม้ เพื่อการส่งออกนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่จันทบุรีแล้วก็คงจะไล่ไปถึงจังหวัดภาคใต้ในช่วงเดือนถัดๆมานะครับก็ถือเป็นนิมิตหมายดีที่เรามา รับฟังแก้ไขปัญหา นะครับเราทราบอยู่แล้วว่าทุเรียนเป็นพืช เป็นผลไม้เศรษฐกิจหลักของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ส่วนเรื่องทุเรียนที่มีคนพูดกันตลอดเวลาเรื่องทุเรียนอ่อนนะครับซึ่งบางทีเราก็มีการจัดส่งออกไปนะครับตรงนี้ก็ขอให้ทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรเข้มงวดในแง่ของการดูแลเรื่องคุณภาพของทุเรียนที่จะส่งออกไปนะครับเพราะชื่อเสียงของประเทศก็สำคัญเราไม่อยากให้ปลายทางได้รับของที่ไม่มีคุณภาพแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยว่าก็ขอให้ทาง พี่น้องชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเอาโมเดลนี้ไป
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะคะเป็นผู้ที่ค้นพบนะคะว่าทุเรียนนวลทองจันทร์
มันแปลก ไปจาก
สวนทุเรียนจันทร์และก็สวนภาคตะวันออกนะครับในการตัดรับลูกทุเรียนนะครับจากที่สูงลงมา
ด้วยกระสอบรับด้วย
ครับนี่นวลตัวแท้นวลแท้นวลแท้
ให้พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพก่อนนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนตั้งกล้องให้พร้อมนะคะ นมตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ
ครับตัดไปแล้วหนึ่งลูกนะครับลูกที่สองกำลังตัดนะครับ
ว้าวลูกที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับผม
โอเคค่ะและท่านนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันค่ะ
3,000ก็3,000นวล พวงมณี
ชิมได้เลยครับ
สายพันธุ์แรกเหมือนจะชิม
สายพันธุ์ที่ 3 ที่ท่านนายกรัฐมนตรี ทดลองชิมในวันนี้ก็คือพันธุ์ก้านยาวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครับท่าน เดี๋ยวจะมีของฝากนิดๆหน่อยๆจากสวนครับท่าน
โอ้คนสักครึ่ง
ไก่นี่แน่นอนจริงแหละ เอาพริกกินเลย มันมาก
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติของนวลทองจันทร์ใช่ไหมคะ หวานมัน หวานมันตามคุณลักษณะตามสายพันธุ์เลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครชิมพวงมณีเลยเหรอคะ และใน